เมื่อวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่นได้มีการจัดการอบรมการประกาศในสัปดาห์ที่ 1 เป็นโอกาสเสริมสร้างชีวิตของสมาชิกในความเข้าใจพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์และหลักการประกาศทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อทุกคนจะสามารถเป็นพระพรนำความรอดไปสู่คนอีกมากมายครับ
จะออกไป จะออกไป ไม่ว่าที่ไหน
และยังมีการจัดการอบรมการติดตามผลเสริมสร้างชีวิตของสมาชิกในความเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าในการเป็นผู้เลี้ยงสร้างชีวิตไปสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์
เพราะฉะนั้นการที่เรารัก ลูกแกะแสดงออกถึงการที่เรา รักพระเยซูคริสต์นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าพระเยซูไม่รักเราพระองค์คงไม่ได้มาสิ้นพระชนม์เพื่อเราและถ้าเกิดเราบอกว่าเรารักพระเยซูเราก็จะ ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าและเช่นกันถ้าเราที่นี่ที่อยู่ในชั้นประกาศถ้าเรารู้ว่าเรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องจริง เราจะเรียนรู้และเราจะประกาศอย่างแน่นอนนะคะ
เตรียมตัวให้พร้อมที่จะร่วมมหกรรมเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ในครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำปีในค่ายครอบครัวสัมพันธ์ 2024 10-12 พฤษภาคมนี้สามารถลงทะเบียนหรือออมทรัพย์ได้ในราคาพิเศษ 350 บาทตั้งแต่วันนี้ถึง 5 พฤษภาคมนี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมร่วมเฉลิมฉลองระลึกถึงการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ในรอบเช้า 9 นาฬิกา ที่คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่นแห่งนี้ครับ ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ส่งความรักสู่พระนิเวศ ใน Big Cleaning Day วันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนี้อย่าพลาดพระพรครั้งนี้นะครับ
ช่วงชีวิตที่เราอยู่ในโลกนี้นิดเดียวเมื่อเทียบกับนิรันดร์กาลของพระเจ้า แต่การที่เราจะมีชีวิตนิรันดร์กาลแบบไหนนะครับจะอยู่สวรรค์นิรันดร์กาลหรือนรกนิรันดร์กาลขึ้นอยู่กับการที่เราอยู่ในโลกนี้ว่าเราจะกลับมาพบพระคุณความรักของพระเยซูและให้พระองค์ทรงนำไปตลอดชีวิตหรือไม่ ชีวิตของเราเองต้องเรียนรู้ในการตายต่อตนเองวางใจเชื่อในพระเจ้าโดยที่ไม่ได้พยายามทำตัวเองต่อไปนะครับการพบพระคริสต์จริงๆชีวิตจะเปลี่ยนอย่างอัศจรรย์ และพระเจ้าทรงตั้งคริสตจักรไว้เพื่อสำแดงน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อให้ท่านได้รับการปกป้องคุ้มภัย ถ้าเราอยู่ที่เราปลอดภัยแล้วเราก็ไม่ต้องแย่ขาออกไปหาเรื่องข้างนอกถ้าเรามีหลักยึดที่ชัดเจนมั่นคงและไม่ดำเนินชีวิตนอกพระเยซูแต่อยู่ในพระเยซูเราจะปลอดภัยนะครับเพราะพี่น้องคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในพระเยซูคริสต์เขาจะมีโอกาสไปสู่ขุมนรกอย่างแน่นอน อ่านถ้อยคำของพระเจ้าและประพฤติตามถ้อยคำของพระเจ้าและพี่น้องจะไปดีมาดีและมีแต่จะจำเริญขึ้นพระคำของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะออกฤทธิ์เต็มขนาดในชีวิตของท่านเพื่อท่านจะบอกว่าพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราเอเมนไหมครับและสิ่งสำคัญในที่สุดก็คือเราจะไม่เสี่ยงที่จะไปสู่ขุมนรกคริสตจักรเป็นของพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ทรงเลือกเรามาเพื่อให้เรารับความรอดไม่พินาศในนรกแรงจูงใจในการอยู่ในพระเยซูคือเป็นผู้รับใช้ถูกสอนสร้างนะครับที่เป็นดังพระมหาบัญชาของพระเยซูที่บอกไว้กับเราทุกคนว่าให้เราออกไปประกาศ ถ้าชนะปุ๊บใครได้ถ้วยครับคนเล่นนะครับเราไม่ได้ถ้วยนะครับคนเชียร์ได้ไหมครับไม่ได้นะครับแต่พี่น้องเราอย่าเป็นแค่คนเชียร์ เราต้องเป็นคนที่ลงแข่งเพื่อที่จะเอารางวัลนั้นกลับมา เราจะเป็นคนที่มีชัยชนะในโลกนี้เพื่อจะเข้าสู่ราชอาณาจักรของพระเยซูได้อย่างสมภาคภูมิและเต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดี